สวัสดีครับทัศน์ครับวันนี้เราจะมาเตือนภัยสำหรับทุกท่านนะครับตอนนี้โคโรนาระบาดแล้วก็เป็นต้นเหตุให้ผมโดนแอบอ้างนะขายหน้ากากแมสนั่นเองนะครับผมค่อนข้างตกใจนะเพราะว่าเขารู้เบอร์ผมได้ไงแล้วก็คนที่โทรมาหาผมเนี่ยก็คือคนที่โดนเป็นเหยื่อนะครับในการหลอกขายนะครับวันนี้ผมจะเล่าเหตุการณ์ก่อนแล้วก็จะมาสรุปทีหลังนะว่าเป็นยังไงอันดับแรกนะครับตอนประมาณ 11 โมงนะครับมีเบอร์โทร ผู้ชายคนหนึ่งโทรมาบอกว่าผมได้โอนเงินไปที่บัญชีคุณนะครับแล้วก็ไม่ได้รับแมสคุณช่วยตรวจสอบได้ไหมว่ามีเงินเข้าไปหรือเปล่าคุณไม่ได้ขายแมสตาม Facebook ใช่ไหมเนี่ยครับคือมันอันตรายมากนะครับตอนนี้คือขายใน Facebook เนี่ยมันไม่สามารถตรวจสอบได้เลยถ้าเราโอนผิดไปนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยผมโทรไปถามที่ call center ของกสิกรนะคือบัญชีนี้คือบัญชีกสิกรนะครับแต่โทรไม่ติดผมก็เลยใจไม่ดีแล้วก็เลยไปที่ธนาคารกสิกรสาขาใกล้บ้านเลยนะครับก็ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับวันนี้ผมมีคนแอบอ้างเอาชื่อผมเนี่ยไปเปิดบัญชีนะครับผมก็รอคิวสักแป๊บนึงนะครับแล้วก็เขาก็ช่วยดีนะกสิกรก็ช่วยดีเขาก็เอาบัตรประชาชนไปเอาสมุด ผมไปดูเช็คให้นะสรุปก็คือสมุดบัญชีเนี่ยผมใช้มาตั้งนานแล้วครับไม่มีการเปิดบัญชีและผมได้ปิดไปตั้งนานแล้วก็คือไม่ใช่บัญชีผมแน่ๆนะครับเราบอกไปแบบนั้นเลยแล้วก็เช็คอีกทีนึงว่ามีบัญชีอื่นไหมก็ไม่มีครับเพราะว่าชื่อเราอาจจะซ้ำก็จริงนะแต่ว่าเนี่ยเลขยังไงก็ไม่ซ้ำครับเลขแต่ละคนจะไม่ซ้ำนะก็สรุปก็คือผมสบายใจแล้วว่าไม่มีไอเอาบัตรผมไปใช้แต่แค่เอาอาจจะบัตรคนอื่นที่ชื่อสุรัตน์เดชบุญเหมือนกันเนี่ยไปเปิดใช้นะครับซึ่งมันไม่ใช่ผมแน่ๆนะครับเพราะผมอยู่3จังหวัดเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไปเปิดบัญชีที่อื่นนะนี่คือสรุปก็คือธนาคารนี่คือปัดไปเลยครับปลอดภัยหายห่วงเจ้าหน้าที่ธนาคารก็บอกให้ไปแจ้งความก่อนนะครับผมก็เลยไปที่สถานีตำรวจสุไหงโกลกนะครับไปแจ้งความนะครับสรุปได้ว่าเขาพักเที่ยงครับก็เลยพักเที่ยงก็รอร้อยเวรแป๊บหนึ่งครับรอไม่นานครับมีผู้ช่วยนะครับคืออดิศรสุขนวลนะครับขอบคุณคนนี้มากเลยคนนี้เขาช่วยเหลือผมดีมากๆนะครับให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะแล้วก็มีร้อยเวรเนี่ยเพิ่งกลับจากกินข้าวนะครับชาวเลิศชูปูนนะครับก็พูดดีช่วยเหลือดีนะครับเขาก็รับเรื่องเราแล้วก็ฟังเราแล้วก็เอาบัตรประชาชนเราไปเนี่ยไปเช็คในทะเบียนราษฎร์นะครับชื่อของเราเนี่ยมีซ้ำกี่คนผู้ช่วยตอนแรกเขาก็บอกว่าอาจจะมีชื่อซ้ำนะให้คำแนะนำมาอย่างนี้นะแต่พอร้อยเวรไปเช็คก็ซื้อซ้ำจริงๆนะสรุปว่าชื่อซ้ำกัน5คนนะครับชื่อผมสุรัตน์เดชบุญเนี่ยมีชื่อซ้ำกัน5คนผมก็รู้แล้วอาจจะไม่ใช่ชื่อผมแน่ๆนะครับอาจจะเป็นอีก4คนที่ชื่อซ้ำเหมือนผมไปเช็คใน Facebook นะครับว่าเนี่ย Facebook มีชื่อซ้ำไหมก็เจอจริงๆนะผมก็ไม่เคยนึกว่าชื่อซ้ำแล้วนามสกุลจะซ้ำกันอีกนะโหมันน่ากลัวมากเลยครับพอดีว่าเงินที่โอนมาเนี่ยมัน550 บาทนะครับมันไม่ได้เอะใจอะไรมากแต่ว่าถ้าเงินจำนวนมากกว่านั้นหนูเป็นล้านเนี่ยผมว่าน่ากลัวนะเพราะว่าผมอ่านในพันทิปมาเนี่ยพันทิปบอกว่าถ้าชื่อเราบัญชีเราขึ้นชื่อแล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องไปรับผิดชอบนะแต่ว่าอาจจะฟ้องร้องได้กับธนาคารหรือว่าที่รับเปิดบัญชีหรือว่าไปดูกล้องวงจรปิดอันนั้นคือท่านต้องตามไปอีกนะผมจะยุ่งยากมากเลยแต่ผมที่โชคดีคือชื่อผมซ้ำเฉยๆแต่ว่าไม่ใช่ชื่อจริงๆหรือว่าไม่ใช่ของคนที่เปิดบัญชีจริงๆนะหลังจากนั้นผมก็ ถามเขาว่าเราสามารถแจ้งความได้ไหมตำรวจก็บอกว่าแจ้งความได้ครับก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่าเนี่ยผมก็บันทึกว่าเมื่อวันที่ 18 มีนามีเวลา 11:05 น.มีโทรศัพท์หมายเลขจากคนนี้มาโทรมาแจ้งว่าโอนเงินเป็นค่าสินค้าหน้ากากอนามัยจำนวน550 บาทถ้วนหมายเลขบัญชีนี้ชื่อสุรเดชบุญเนื่องจากมีผู้ใช้ชื่อและนามสกุลตรงกับผู้แจ้งจึงมาแจ้งความว่าเป็นหลักฐานว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีนี้นะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะไปแจ้งความเนี่ยไปยื่นให้เขาดูว่าเราไม่ได้ชื่อเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งนั้นเราไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้นนะโอ้ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากเลยครับน่ากลัวมากเรายังคุยตำรวจเลยว่าโอ้สงสัยโดนฉวยโอกาสนะตอนนี้คือหน้ากากอนามัยมันขาดแคลนอยู่แล้วประเทศมันวุ่นวายอยู่แล้วอ่ะคุณยังฉวยโอกาสที่จะมาแบบเอาผลประโยชน์จากการโกงหน้ากากอีกก็คือสรุปว่าผมไปเช็คที่เฟซจะมีเฟซนะครับที่ผมส่งให้ดูว่าเฟซชื่อ เขาก็บอกเขาผมไปดูในเฟซเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการโกงครั้งนี้ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับขายแมสคือเขาไม่ได้ทำนะครับเป็นราชการด้วยนะเขาก็ไม่ได้ทำนะพี่ผู้ชายที่โทรมาผมก็ add ไลน์มาแล้วก็คุยกันว่ามันมีความคืบหน้ายังไงบ้างพี่ก็บอกว่าเขาโดนหลอกให้โอนไปแล้วก็ตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่เขาหลังเลิกงานเนี่ยเขาจะไปแจ้งความอีกทีแล้วก็สรุปว่าคนที่ทำโกงครั้งเนี้ยไม่รู้เราไม่รู้ชื่อและไม่เห็นหน้าเขาเลยนะมิจฉาชีพมันเยอะนะครับฉวยโอกาสในการจะขายแมสแล้วก็อะไรต่างๆนะอย่าโอนไปในชื่อที่ไม่ตรงกับผู้ขายแล้วให้ตรวจสอบก่อนหรือว่าอย่าไปซื้อใน Facebook เลยครับตอนนี้หน้ากากมันขาดตลาดนะครับอย่าไปซื้อเลยนะถ้าซื้อตาม Shopee ตาม Lazada พวกนี้มันสามารถมีข้อมูลแจ้งความมีการตรวจสอบได้ถ้าเราไม่ได้ของเราก็ไม่ต้องกดให้ตังค์เราก็ขอคืนเงินได้มันดีกว่าที่จะไปซื้อใน Facebook อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยมันปลอดภัยแล้วแบบว่าตรวจสอบได้นะครับซึ่งสรุปเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับสบายใจแล้วว่าผมเนี่ยไม่โดนอะไรแน่ๆเพราะว่าผมไปแจ้งความมาแล้วนะครับเวลาเขาโทรมาเราต้องตั้งสตินะครับว่าเขาจะมาดีมาร้ายเราต้องฟังแล้วก็ตอบคำถามเข้าไปนะครับว่าต้องการอะไรแล้วก็ให้ทำเราทำอะไรนะสมมติก็ตอบว่าอย่าไปตอบตกลงอะไรกับเขาทั้งนั้นนะครับเราต้องตรวจสอบก่อนว่าเรามีเงินเข้ามาจริงๆไหมคือมันไม่ได้ในบัญชีผมและผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าเขารู้เบอร์ผมได้ไงเป็นคำถามที่ดีมากเลยว่ารู้เบอร์ผมได้ยังไงรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่ข้อมูล True Move หลุดมาก็อาจจะมีส่วนเวลาลงทะเบียนอ่ะต้องมีบัตรประชาชนกับเบอร์โทรด้วยไงอาจจะหลุดมาได้หรือว่าถาม Google เนี่ย Google น่าจะรู้แหละก็คงจะหาใน Google แหละเพราะผมทำ YouTube ไงมันอาจจะมีเบอร์ทิ้งๆไว้บ้างเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะบัญชีเนี่ยที่โอนเงินเข้ามาที่คนก็ส่งมาให้ผมดูเนี่ยคือไม่ใช่บัญชีผมนะแต่ชื่อผมนะเพราะมันซ้ำกับทะเบียนราษฎร์ของตำรวจที่เขาไปเช็คเนี่ยถึง5คนเลยนะครับผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการที่จะโอนเงินหรือรับเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับมันอาจจะไม่ใช่ชื่อผมก็ได้เพราะมันมีชื่อซ้ำกัน5คนสุรเดชบุญเนี่ยผมก็ไม่นึกว่ามันจะซ้ำกันถึง5คนนะครับก็ฝากเตือนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับเวลามีใครโทรมาเนี่ยอย่าไปตอบตกลงหรือจะไปคุยอะไรนะครับให้ตอบว่าขอเช็คก่อนนะครับเขาต้องการให้เราโอนเงินเนี่ยอย่าพึ่งนะครับขอบคุณนะครับสถานีตำรวจสุไหงโกลกนะครับแล้วก็ขอบคุณธนาคารกสิกรไทยที่พนักงานที่สาขานี้ก็ช่วยผมดีมากนะขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้หวังว่าคุณจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับตอนนี้โลกเราก็เจอโรคระบาดนะครับอย่าให้มิจฉาชีพมาทำอะไรเราลูกหลานเราได้หรือคนที่เรารักได้นะครับผมขอบคุณนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ครับผมทัศน์เดชบุญครับสวัสดีครับ